มันขั้นเขียวมัน
ตบมือแปะแปะ
สวัสดีครับผม
ข้างล่างนี่นะ
เปียว
บ่กินเด้อลูกหลานเด้อ
คนอุดร channel ครับผม
แม่งอะไร
มื้อนี้พามา
ตะวันนั่น
ซื้อก้อย
ในทางน้ำมันนะ
ขายก้อยค่อยอาย
นี่ครับ ใส่ก้อยค่อยอายครับผมร้านเพื่อนสาวครับ
ขายอ้อยค่อยอ้าย
นี่
โอ้ยหนาว่างามเด้อป่านี่
กระวนกระวายติ เอาจักบาทบักฮุ้ง
เอาลาย
กับ เจ๊เขียว
สองร้อยค่ะตาม
บ่
นี่ครับ
ถุงละเก้าบาท
เป็นตาแซ่บเนี่ย
ตรงนี้ป่าไปซื้อมาไว้แต่
อีแต่นั้นมันขายถุงละสิบบาทสองหน่วยหุ่นตะบายมีดอกเฮียนซื้อบักเคียเล่นกันนะซื้อบักเล่นก่อน
ขายก้อยค่อยอายบ่ผู้นาย
แม่น
ขายลาบค่อยอายตอนนี้บักทั่วแม่เสียวเปียวเปียว
นี่ครับ นะ
ตัวกำละสิบบาท
มาทั่วผู้ใด
มาถั่ว จาก
เอาเป็นพรีเซนเตอร์ให้แน่บักทั่วเป็นพรีเซนเตอร์ให้แน่น่ะเป็นพรีเซนเตอร์ให้แน่ยาย
ไป ใครสนใจถั่วเชิญได้นะคะ
ทัวมาละสิบบาทโอ้ สิบบาทก็ได้หลายแท้
ถึงมาเมืองมัดบักไงสิบบาท
อ่า ก็ได้หลายตะเนาะ
บ่
ขายหลายๆสั้นหลามจังได้ขายเดีย
ขายหน่อยหลายบ่ได้ขาย
อืม
ขายหน่อยหลายมันไม่ได้ขาย
นี่ครับมาบักใหญ่ครับผม
ซื้อปลาควาน้ำขันท่องไว้มือนั่นสามตัวแม่มันขึ้นบ้านนี่แม่บ้านเจ้าของใส่น้ำเศร้าบ้านตายเบิดแม่เลยกับพันใจว่าสิตายอยู่
ต้มต้มก็มี ถ้าได้ต้มบ่เนี่ย
ต้มแล้ว
ต้มเปียแล้วดินี่นะ
เอาบอกเล่นก็น่าได้ต้มปลา
เตี้ย
ถ้าพร้อมสิกินตัวนี่
อะ กินแต่แม่กับแม่แขวดีไม่แต่เคียงในไม่แต่แนวมักแม่ตอนนั้นเดียว
อันนี้ต้มบ่ อันนี้ต้มมีหยังซั่นน่ะต้มในหม้อนี่
ต้มน้ำมันตัวต้มน้ำซุปมัน
ไล่แน่มาแรงวันนั่นน่ะแต่มันคือหลายแท้เอาพ่อเงี้ย
บ่น้ำซุปมันบ่สิต้มเย็นบ่ต้มเปียบ่เนี่ย
มันมันเปียแล้วบันก็สิเอาลงน้ำซุป
เนื้อต้มครับ
เออ
นี่
เอาลงน้ำบัน
นี่ล่ะมันมีตะเกียงในนี่มักจังสี่ล่ะ
เนื้อต้มนะครับเด้อเนี่ย นี่ลงไปแล้ว
มักจังสี่ล่ะ
จะเอาปากน้ำใส่อีกอยู่ด้วยปากน้ำ
ตอนนี้ปวดฟันอยู่อดไว้ก่อนใจก็อยากดีอยากสดหอนๆอยู่นี่ปวดเขียว
บ่ นี่ครับ
สิไม่ยำอัน
ต้มก็มีนะครับ
ส่วนเขียวก็บ่ได้
แล้วก็
เห็นไหมมาเป็นพรีเซนเตอร์อีกนะ
ลาบก็มี ครับผม
โว้ย
สุดยอดครับ
อีหล่าสิเมียกินข้าวอาบน้ำจะผมเนาะเหม็นเหียนอนเปิดพัดลมมัดขึ้น
นี่
ก็คือกันตัวอีมันอาบน้ำแล้วลูก
สาหัวเศร้าสาหัวแรงเด้อน่ะเจ้าสร้างสิ
นี่ครับไป
เจ้าสาวบ่ได้
ว่าแต่กุมาร
ให้คุณนายเพิ่นลาบไปก่อนครับนี่
กุมารท้องข่อยนั่นน่ะสระผมเช้าเย็น
เลือดน้อยเลือดเลือดไหล
สิได้ซื้อกระเทียมพริกแห้งมากินพริกแห้งจังจังไว้เก็บไว้ได้โดน
พอดีครับพอดี ลาบเพื่อนสาวครับผม
อืมคักอยู่
ยำได้บ่ล่ะ
เอาเบาคัก
<laughs>
เท่าบ่
แขวบ่ดียำบ่ขาดเด้อค่ะเด้อต้มก็ได้
เออ ก็เจ้ามาซุมื้อบ่ซุมื้อนี้
รู้เมื่อนั่นละ
บ่ทางใดคนเก่า
มีแต่หน้าเดิมๆมีแต่คนจนพ้นกันนี่ละ
บ่มีแต่คนจนเหมือนกันติ
เออ
นี่ครับ
ปาดเป็นมีผู้ใดว่าได้เงินจักคนจักไผได้เงินเจ้าของก็เบิดแมงซุมื้อโลด
ของแท้เด้อนี่
<laughs>
เออ
ดีของแท้บ่
ของแท้
เบิดตายซุมื้อโลดถ้าเรียนมานี่เบิดเงินแสนกว่าแล้วมื้อละหมื่นก็
อ่าใส่ของแท้ลงไป
ยายนั่นค่อย
เบิด
อืม
ค่อยเห็นว่ายายยายกินแล้วหมดเงินแล้วนอนจุกอยู่
เออแต่เรียนตวนศาสตร์เรา
<laughs>
แต่เดี๋ยวตน
เด้มันข่อยเอาไปเรียนเรียนซ่านเพิ่นแล้ว
ยายกินเด้อ
ฮะ
เราอยู่กับลูกชายกับหลานชายนี่ล่ะ
นี่ครับ
ลูกชายเพิ่นไปซื้องัว
เราเราอยากอายหมู่ข่อยเพิ่นบอกลูกบอกหลานเราว่าอยากอายเพิ่นแหน่
บ่เพิ่นบ่มาแล้วบ่เพิ่นเซามาไป
มา
มามาซุมื้อล่ะอายเพิ่นบ่ลูกอายเพิ่นบ่ลูกเพิ่นว่า
แม่ใหญ่เอามาล่ามา
บ่แม่บ่มามา
โอ้ยผู้หายได้บ่เนี่ย
บอกเราบอกลูกบอกหลานเราว่าอายเพิ่นบ่ลูกอายเพิ่นบ่ลูก
ผู้ให้บ่เป็นหยังแม่ค้า
เอ้า
ท่านแต่งตัวอยู่ครับแม่ขึ้นแม่ค้าท่านแต่งตัวสวยๆอยู่ครับ
บอกใต้เพิ่น
เขาหากันบ่
ขึ้นมากันแล้ว
ผู้ใดนี่
อาจมีปากใต้ผัวอีบี
เออเฮาไลฟ์สดอยู่เฮาไลฟ์สดอยู่
ลูกอัน
ไลฟ์สดอยู่เด้
นี่ครับบ่เป็นหยัง
แล้วเฮาก็ฮู้จัก
นี่
ผู้ใด
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พามานัดเพื่อนสาวมื้อนี้ครับผม รับรองความแซ่บได้
โอ้คือรอแถวว่า รอแถวว่า จ้ะ
นี่นะครับ ก้อยค่อยอายครับผม มาบรรยากาศอยู่บ้านครับผมเนี่ย
โอ้ยน้องยายน้องยืนได้
บรรยากาศอยู่บ้าน นี่ครับ อยู่ท้ายบ้านครับผม
ขนมปังจำ
มาเพื่อนสาว
เตะจังค่ะเตะจนแบบโอ้ดูสวงบิลลี่
ไม่เขียวถือเรียกน้ำมูวะ
บัว บ่ถือเลขดอก
บ่ถือบ่
ซื้อซื้อตายจังได้เลขสองตัวว่าพากันซื้อซื้อสองหนึ่งสองแม่เดียว
แม่นบ่ไง
บ่ถือเลขดอกแม่ได้รางวัลเลขท้ายสองตัวสองใบเท่านั้นงวดนี้เอาแต่รางวัลสองใบซ้ำนี่ล่ะถ้าได้ใส่เฮ็ดกันใส่เงินนี่ล่ะ
โหคัก คือว่าคักแท้
อันบ่ถือกันรางวัลใต้ดินสองตัวนั่น
ใช่
เลขล่างสองใบนั่นอ้าแม่งบ่มีเงินใส่ครับ
ได้แล้วครับเสร็จเรียบร้อย ครับผมนี่ไป ไปกินกันเลยครับ
หกสิบบาทนะ
ประจำเราของคอยก็ได้
โอเคครับผม
เนื้อคือเนื้อขึ้นสามร้อยสามสิบเลยเพราะว่าถ้าขึ้นว่าสามร้อย
บ่ โอเคเอาไปยังครับ สวัสดีครับ เปียวคนอุดร channel ครับผมมื้อนี้ครับ มื้อนี้พามากินก้อยครับผมลาบก้อยขมๆครับผมนี่ครับ จากเพื่อนสาวครับผมร้านเพื่อนสาวที่ หัวคลิปพาไปเบิ่งนะครับผมแซ่บๆน้ำกันครับ มื้อนี้โอ้เป็นวันกับลายครับ ฟูงบินตำ นี่กินกับมะระขี้นกที่เด็ดครับผมมื้อนี้นี่ครับ มะระขี้นกน้อยๆครับ เก็บมาจากขางหัวครับผม ขางรั้วริมรั้วแหละครับมา บ่ต้องเว้าหลายครับมากินข้าวผักกับบ่หลายครับพุ่นนี่เพราะเน้นมะระขี้นกนี่ครับ ทางไก่ทางไก่ครับผม มากินกันเด้อ เขามาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ นี่ครับ อืม ขม อืม แซ่บ มะเขือพวงก็มีครับ เขาทา แซ่บดูครับ แมงวันหลายครับ เตรียมกระเพรากับน้ำมากินน้ำกันครับผมแซ่บๆเมื่อย อืม อืม ผมพอดีครับ มะละขี้นก โอ้แมงวันครับผม บ่มักกับพานครับ ก้อยดิบผู้ใดบ่มักเนาะครับเนาะ มักไปมักมันครับ มะเขือคืนพลอย นิดหน่อยก็แก่แล้วครับ อืม สั่งแต่แมงวันนี่ อืม น้ำเศร้าๆครับผม อืม กัดพริกใส่ เข่าทาครับเผ็ด เบิ่มละ อืม ครับ มะเขือมันแก่นะครับนะ บรรยากาศสวนยางครับ อืม สวนยางอยู่หน้า กินตอนเช้ามันแซ่บครับ อืม อืมสุดยอดครับ มันละ นิดหน่อยมันจะแก่นะครับ นี่ อืม สร้างแต่แมงวันนะครับหลาย คำสุดท้ายครับ ฝากพี่ ฝากพี่ฝาก ฝากพี่ฝากน้องครับผม นี่ครับ อืม โอเคนะครับเนาะ ขอบคุณหลายครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมในวันหลายครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย